ใผบ่แคจ้างเขา แก๋งแคก็ปอแล้ว มาครับ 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 แลงนี้แก๋งแคขาหมูเผาลำๆ ตวยกั๋นครับ เผาขาหมูเหียก่อนแล้วเอามาแก๋งหอมคึแต๊ๆ
มีขาหมูเหลือจากไลฟ์สดลาบขาหมูวันก่อนเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปย่างแล้วก็เอามาซอยเยียะแก๋งแคขาหมูครับ เต็มถาดนี่ผักใส่แก๋งแคของเฮาเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผักรวมๆ ผักขี้หูด ผักแคบ ใบพริก ผักเผ็ด ผักชีฝรั่ง หรือว่าหอมปอมเปอ ยอดบ่าน้ำแก้ว ยอดฟักแก้วนะครับ ผักแค มีผักบ่าหยังก็เอามาใส่เนาะ บ่าถั่ว บ่าบวบ บ่าน้อย บ่าเขือ เม็ดในของบ่าถั่ว บ่าแปบเนาะ เอามาใส่ตวยครับ ดอกแก ดังถ่านแดงๆ เกียมถ่าไว้นี่ละ ขาหมูของเฮาก็เอาลงไปย่างเลยเนาะ ระหว่างย่างขาหมูขอสุมาเต๋าโล่เหียจักกรู๊ น้ำสมุนไพรครับ มา กรู๊ นี่ฮ้องว่าย่างหรือเผานี่ ไฟลุกบุ้มบุ้ม บ่ถ้าย่างจ๋นมันสุกนะครับ หมอกมันน้ำย้อยมันหอมนี่เนาะ ได้ตี้แล้วครับนี่ แก๋งแคจะหื้อลำต้องใส่หน่อไม้เผาตวยเนาะ เอาลงไปเผาเลย หน่อไม้ตี้เผาจ๋นได้ตี้แล้วนะครับ หน่อตี้เผาก็ละไว้จ๋นมันเย็น ระหว่างรอหน่อเย็นมาเลาะมาซอยขาหมูกั๋นเลยครับ เลาะเอาแต่เอ็นกับจิ๊นกับนั่นก็เอามาซอยเลยครับ หน่อเผาแกะเปลือกแล้วก็ซอยไว้เหมือนกั๋นครับ หน่อเผาเอาไปล้างแล้วก็เอามาซอยไว้เลยเนาะ ส่วนเครื่องแก๋งป้อครัวแม่ครัวรุ่นใหม่อย่างเฮาก็บ่ถ้าไปเสียเวลาต๋ำนะครับ พริกแก๋งอ่อมเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ เอาไปเยียะแก๋งอ่อม แก๋งแค แก๋งหมากฟักบ้านเฮาได้หมดนะครับ 250 กรัม 100 บาท ก็จะส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาท สนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลงก็ทักแชทสั่งซื้อได้เลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเฮามาคั่วพริกแก๋งแคก่อนเนาะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันพืชลงไป พริกแก๋งอ่อมเอาหยังมากิ๋นแลงก็ใส่ลงไปเลยครับ ขาหมูย่างก็ใส่ลงไปคั่วเลยเนาะ คั่วพริกกับขาหมูหื้อหอมๆ เหียก่อนครับ เอ้ย ชิว เอ้ย ชิว นี่ อันนี้แสดงนะครับเนาะ <laughs> นี่ไอใต้ครับเนาะ คั่วหื้อมันหอมไปสามบานเจ็ดบาน น้ำบ่ดายครับ ใส่ลงไปเลย แก๋งหมูไปสักบึด หื้อน้ำมันเดือดสักหน่อยเนาะ น้ำแก๋งเดือดแหมรอบ ผมใส่น้ำป๋าฮ้าสำเร็จรูปลงไปเนอะ เพิ่มความนัว ความนัวเนาะ แล้วก็ผักแก๋งแคต่างๆ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยเนาะ ใส่ผักแข็งๆ ก่อนนะ ผักอ่อนๆ หมู่นี้ค่อยใส่บ่ลูนครับเนาะ เอาละเนอะ เอา ผักแข็งๆ ก็สุกแล้วเนาะ ผักตี้สุกง่ายๆ หมู่นี้ก็ใส่ลงไปเลยครับ ลา ขนาดบ่ได้ปรุงหยังสักอย่างนะครับ เหมาะขนาด พริกแก๋งอ่อมเอาหยังมากิ๋นแลง ผมจัดหนักจัดเต็มปรุงรสครบจบมาหื้อแล้วเนอะ บ่ถ้าปรุงหยังหลายก็ตึงว่าลำแล้วครับ เติมผงปรุงรสเหียหน้อย เดี๋ยวมันจะว่าบ่ปรุงอีกนะครับเนาะ <laughs> ใส่ไปหน่อยเดียวครับ ต้นหอมกับผักป้อมตบท้ายลงไปเลยครับ ซอยหยาบๆ ใส่ลงไป เรียบร้อย ลำกว่านี้ก็จ้างฟ้อนแล้วครับ กรึ๊บ มาครับ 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 มาจิมแก๋งแคขาหมูย่าง สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับผม ว้าว เด้อ อื้อหือ เหมาะ น้ำแก๋งร้ายกาจครับ หมูนี่เฮาไปย่างไฟก่อนเนาะ หอมคึขนาด เนาะ ผักแคหลากหลายครับ อย่างคึ มาครับ เอา ร้ายกาจเกิน เหมาะ นี่ฮะ ขาหมูขาเดียว ได้สองคลิปนะครับเนาะ ได้สองคาบครับ เอาไปเยียะลาบขาหมูแล้วก็มาเยียะแก๋งแค อย่างคุ้ม ลำตวยเนาะ ลำตึงสองเมนูเลยครับเนาะ นี่ฮะ ขาหมูเดี๋ยวไปเผาไปย่างนะครับเนาะ มันติดเอ็นมันตวยนะฮะ สุดยอด แล้วขออนุญาตกับแคบหมูด้วยนะครับเนาะ แคบหมูนี่ก็เอามาแก๋งแคนั่นนะครับเนาะ ผมเกยเยียะคลิปลงไปอยู่ครับเนาะ ในแก๋งแคนะ เหมาะล้ำ คือ นี่ครับ แคบหมู แจ่น้ำแก๋งแคนี่นะครับเนาะ จากน้ำหนักวันก่อน 70 โลแล้วครับเนาะ ถึง 100 ค่อยลดครับผม ของกิ๋นมันลำแล้วครับเนาะ เหมาะ ผักแคหลากหลายครับ เหมาะ แก๋งแคขาหมูเผา แก๋งแคขาหมูย่างนะครับเนาะ นี่แคบหมูครับผม กับแคบหมูไป เอ็นหมู จิ๊นหมู ขาหมูนะครับนะ มาครับ สุดยอดแต๊ๆ